สวัสดีครับ คุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงไทยกับข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที กับผม อิฐปารินทร์กันแล้วนะครับ ซึ่งข่าวแรกของเราวันนี้เริ่มด้วยงานประกาศผลและมอบรางวัลให้กับเยาวชน คนทำหนังรุ่นใหม่ ในกิจกรรมรณรงค์ดีๆ ส่งเสริมความรู้ด้านไฟฟ้า อย่างเด็กตื่นไฟปีสองครับที่ได้ผู้ชนะกันไปแล้วด้วย
อันหลงอย่ามาพูดแบบนี้กับฉันนะฉันขายให้ที่นี่มานานละนี่แกจะให้ฉันเปลี่ยนไปขายกับโรงงานนั้นทำไมกันล่ะฮะ
พี่เหลียงฟังก่อนนะจะได้ข่าวมาว่าเขารับขยะจากคนอย่างเราๆด้วยนะพวกขยะที่เราไปขอจากพี่สามไง
ภาพยนตร์สั้นที่เล่าถึงเรื่องราวสองพี่น้องที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่ตั้งแต่มีโรงงานไฟฟ้าขยะมาตั้งอยู่ในชุมชนของน้องๆนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรทีมอะโวคาโดที่ชมอยู่นี้ก็เป็นผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์เด็กดื้อไฟปีสองกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านไฟฟ้าภายใต้แนวคิด Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือสำนักงานกกพ.จัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าทางเลือกใหม่ได้แก่ไฟฟ้าจากพลังงานขยะชีวมวลรวมถึงไฟฟ้าพลังงานทดแทนที่สามารถสร้างเศรษฐกิจและกระจายได้อย่างทั่วถึงอีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยโดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้เปิดรับผลงานจากน้องๆนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อย ผลงานมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และคัดเลือกผู้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายจำนวน หกสิบ ทีมเพื่อร่วมกิจกรรม Exclusive Briefing Day รับฟังแนวคิดและเทคนิคการผลิตสื่อภาพยนตร์สำหรับการนำไปจัดทำผลงานส่งประกวดกับผู้กำกับและผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตสื่อชื่อดังของเมืองไทยทั้งเอสคมกริตโต้งไตรยุทธและโขมก้องเกียรติและอีกหลายต่อหลายคนค่ะ
ยังอยู่กับงานประกาศและมอบรางวัลให้กับคนทำหนังรุ่นใหม่กันนะครับ โดยงานนี้เป็นหนังสั้นที่ต่อยอดมาจากเพลงที่ชอบที่หลากหลายแนว ซึ่งจัดโดยคลื่นวิทยุขวัญใจผู้ฟังอย่าง Cat Radio อย่าง Cat Film เอาเพลงมาทำเป็นหนังครับ
ได้นักร้องนักแสดงรุ่นใหญ่ขวัญใจผู้ชมทั่วประเทศก้องสารัตน์สังคปรีชาไปร่วมแสดงความยินดีและมอบรางวัลให้กับผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรงที่สร้างสรรค์หนังขึ้นด้วยโจทย์เดียวกันคือต้องมาจากเพลงที่ชอบต่อยอดสู่หนังที่ใช่ความยาวไม่เกินห้านาทีส่งเข้าประกวดในกิจกรรมดีๆของคลื่นวิทยุขวัญใจคนฟังหลายๆคนอย่าง Cat Radio ใน Cat Film เอาเพลงมาทำเป็นหนังโดยมีหนึ่งในคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้กำกับภาพยนตร์มากความสามารถบอลวิทยาไปร่วมตัดสินด้วยซึ่งปีนี้ก็มีผู้ที่สนใจส่งผลงานเข้าประกวดมากถึง สอง ร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องจากทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ
ประกาศเลยครับ
โดยผลงาน romantic scene ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงของวงอินดี้ฟอกไนที่นำมาตีความใหม่ในสไตล์ของตัวเอง
กองมีฉากโคลนฉาก ทรายเหมือนมึงเลยคือรถแม่งแรงมากเว้ยล้อรถแม่งสลัดโคลนมาโดนเลนส์กล้องเว้ย นี่แรงจริงค่าเลนส์กล้องนะ
บอกเล่าเรื่องราวของคนเบื้องหลังในวงการโฆษณา
แต่ที่สำคัญนะเว้ย ลูกค้าแม่งน่ารักด้วย
โดดเด่นด้วยเทคนิคต่างๆ ส่งอารมณ์ให้คนดูสนุกของหนุ่มฟรีแลนซ์ฝีมือดีตะวันดิสนีเวศสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศไปครองได้สำเร็จ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ
การปิดเทอมแค่มีความรู้สึกว่าอยากจะมีที่ที่จะไปผมแค่
ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็ตกเป็นของน้องสพัฒน์สุทธิอรุณวงศ์จากโรงเรียนสิงห์สมุทรจังหวัดชลบุรีกับผลงานดินแดนถ่ายทอดชีวิตของนักเรียนมัธยมที่เรียนออนไลน์แถมยังพ่วงด้วยอีกหนึ่งรางวัลอย่างรางวัล
อยากไปนอนแช่ในอ่างน้ำร้อนปล่อยเวลาให้ไหลไป และปรารถนาถึงชีวิตก่อน
Popular Vote ที่เปิดให้ลงคะแนนกันทาง YouTube This is Cat Radio
เชื่อในตัวผมที่มาทำงานด้วย กัน ก็ ถือเป็นโอกาสครั้งใหญ่
ขณะที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองหนังสั้นที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงดอกไม้ไฟของวงดนตรีรุ่นใหม่เมอร์ที่น้องกรพัฒน์จีรดิตนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์สั้นให้คนดูได้สัมผัสอีกหนึ่งมุมมองที่แตกต่างคว้าไป
พัดนี่เพิ่งจะอยู่มัธยมศึกษาอยู่เลยใช่ไหมครับ โอ้ได้รางวัลที่สามด้วย หนึ่งในคณะกรรมการของเรา พี่อมราพรเนี่ยนะ
และอีกหนึ่งรางวัลพิเศษอย่าง Best Creative Film หนังสั้นเรื่องวายของหนุ่มนักคิดสุดครีเอทีฟอาเมสัจจาดก็ไม่พลาดคว้ารางวัลนี้ไปอีกปีต่อจากปีที่แล้วค่ะ
และตอนนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยจะดีขึ้นครับ แต่ว่าพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอพยาบาลยังคงทำงานหนักกันอยู่ เพราะนอกจากผู้ป่วยโควิดแล้ว ยังมีผู้ป่วยทั่วไปเข้ารับการรักษาพยาบาลอย่างต่อเนื่องครับ และค่อนข้างเยอะกว่าปกติ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะกังวล เพราะสถานการณ์นี้เลยชะลอเอาไว้ก่อน และล่าสุดวันนี้ครับนายกสมาคมสื่อมวลชนเพื่อสังคม คุณธวัชชัยกิติรัตนวิวัฒน์นาวาอากาศเอกนิโรธจำปาแดง รองผู้อำนวยการสำนักกิจการพลเรือนและประชาสัมพันธ์กรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ ว่าที่สสเขต ยี่สิบเอ็ด บางนาพระโขนงพรรคเสรีรวมไทย คุณพิสิทธิ์สิริอริยพร และพสบทอสิบเอ็ด หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพอากาศรุ่นที่ สิบเอ็ด ร่วมกับศูนย์อาหาร แปดสิบเก้า ได้จัดทำอาหารเป็นกุ้งก้ามกรามผัดพริกเกลือจำนวน สามร้อย ชุดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับพร้อมกับน้ำดื่มไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศก็เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำงานต่อไปโดยมีพลอากาศตรีหญิงอิสรยาสุขเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมการแพทย์ทหารอากาศเป็นผู้รับมอบอาหารในครั้งนี้ครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กลุ่มการทางการแพทย์ และพยาบาลนะฮะก็ ปกติคนที่มาป่วยเป็นโควิด ส่วนมากจะหายใจเหนื่อย พอหายปุ๊บ คุณก็หายเหนื่อยไปแต่แพทย์พยาบาลก็ยังเหนื่อยต่อไปครับ นะฮะก็เลยขอเป็นกำลังใจในครั้งนี้แล้วอาจจะมีครั้งต่อไป เรื่อยๆแล้วอาจจะมีเชิญศิลปินดารามาร่วมกัน เพื่อมาสร้างสรรค์พร้อมกันนะฮะ
ตอนนี้ถึงแม้ว่าคนอื่นจะบอกว่าโควิดดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าช่วงที่โควิดแย่เนี่ยเราก็มีคนไข้ที่ไม่เป็นโควิดรอคิวในการตรวจรักษาเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะกลายเป็นคนไข้ที่ไม่เป็นโควิดหลั่งไหลมาเยอะมากเพราะว่ารอรอนานมากที่จะมาโรงพยาบาลตอนนี้ก็จะหนักไปทางด้านไม่โควิดแต่ว่าคนไข้ก็เยอะขึ้นมากเลยนะคะเพราะว่าช่วงที่โควิดคนไข้ก็ไม่กล้ามานะคะมันก็เป็นความเหนื่อยของบุคลากรทางการแพทย์ก็ขอขอบคุณนะคะที่นำอาหารมาเป็นกำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะก็ทุกๆน้ำใจก็จะส่งไปถึงบุคลากรทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งช่วงครับที่หวังว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบแล้วก็ถูกใจกันไม่น้อยเลยเพราะจะเต็มไปด้วยหนังสือใหม่หนังสือดีๆที่น่าอ่านจากหลายๆสำนักพิมพ์เรานำมาแนะนำกันให้อ่านเป็นประจำอย่างช่วงหนังสือออกใหม่และสาวนักอ่านของเราสวัสดีคุณปาภัทราด้วยครับ
สวัสดีค่ะคุณอิฐ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะก็ต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งการอ่านผ่านตัวอักษรและหนังสือค่ะที่ดิฉันคัดสรรมาให้ได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอีกหนึ่งกิจกรรมไว้ทำยามว่างกันค่ะ
และตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้จะเริ่มด้วยหนังสือแนวไหนของนักเขียนท่านไหนครับคุณปลา
ค่ะ ค่ะสำหรับเล่มแรกนี้นะคะขอวอร์มบิวอารมณ์กันก่อนเลยค่ะคุณอิฐก็เป็นหนังสือที่อ่านง่ายๆนะคะสนุกสนานอย่างนวนิยายรักจากสำนักพิมพ์ขวัญใจนักอ่านแจ่มใสนั่นเองค่ะ ใกล้เกินรักชุดสุดท้ายก็เธอผลงานการเขียนจากผู้ที่ใช้นามปากกาว่าอุณหภูมิปกติกับเรื่องราวของหนุ่มสุดฮอตตัวท็อปนักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกชื่อดังที่กำลังตกที่นั่งลำบากกลายเป็นผู้ชายสุดยี้เพราะข่าวฉาวที่ต้องหอบใจพังๆกลับประเทศไทยและต้องอยู่ร่วมห้องกับเพื่อนสมัยมัธยมม.ต้นแต่จู่ๆหัวใจของเขาเองก็เกิดหวั่นไหวเพราะความใกล้ชิดความรู้สึกที่เคยเก็บไว้ก็พร้อมรอวันเปิดเผยเมื่อเขารู้ว่าเธอกำลังหาวิธีสละโสดอยู่นั่นเองค่ะนี่แหละค่ะก็เลยเป็นเหตุผลยิ่งทำให้นักฟุตบอลหนุ่มตัดสินใจเดินหน้าจีบเพราะคนที่เธอแต่งงานด้วยต้องเป็นเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะแต่ความสัมพันธ์นี้กลับไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะคะเพราะอีกฝ่ายกลับลังเลทั้งเรื่องของข่าวฉาวและเส้นแบ่งคำว่าเพื่อนที่เธอยังคงไม่กล้าข้ามไปนั่นเองค่ะ
น่าสนุกดีนะครับคือพอได้ฟังคร่าวๆแบบนี้แล้วนึกภาพตามเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เชื่อว่าหนังสือเล่มนี้น่าติดตามครับ
แน่นอนค่ะถ้าใครสนใจก็ลองไปหามาอ่านเพิ่มเติมกันดูได้เลยนะคะส่วนใครค่ะที่กำลังมองหาหนังสือดีๆสักหนึ่งเล่มเพื่อทำความเข้าใจและเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษให้มากขึ้นค่ะวันนี้ดิฉันก็มีมาฝากเช่นกันค่ะ โครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษ English Sentence Structure โดยบูจิราชิระเวชจากสำนักพิมพ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หนังสือที่แสดงภาพรวมของโครงสร้างภาษาอังกฤษ โดยแบ่งเนื้อหาออกเป็นสองตอน ทั้งการนำเสนอแนวคิดและการวิเคราะห์เบื้องต้น เริ่มจากการอภิปรายประเภทของคำ การสร้างคำ โครงสร้างและประเภทของวลี องค์ประกอบพื้นฐานของประโยค และประเภทของประโยค ส่วนตอนที่สองก็นำเสนอกระบวนการที่ทำให้ประโยคมีความซับซ้อนขึ้นโดยเริ่มจากการอภิปรายการเชื่อมความ การซ้อนความ และการอภิปรายการเปลี่ยนลำดับคำในประโยค และปัจจัยทางสัมพันธสารที่เกี่ยวข้องค่ะ
หวังว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นคำตอบเลยนะครับ
ค่ะ
ให้กับผู้ที่สนใจและอยากศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ประเทศไทยของเราพูดได้ว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายๆบ้านเองก็ต้องดูแลผู้สูงอายุทั้งคุณตาคุณยายอย่างแน่นอนเลย และบางท่านเองค่ะก็อาจจะมีภาวะต่างๆนะคะ คุณอิฐรวมถึงภาวะซึมเศร้าด้วย วันนี้ดิฉันเลยมีหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่นำเสนอเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจมาฝากกันค่ะ ศาสตร์และศิลป์การบำบัดดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะซึมเศร้า ผลงานการเขียนจากปลายปากกาของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สายฝน เอกวรางกูล หนังสือที่เริ่มจากการให้ความรู้และมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุที่มักมีอาการนอนไม่หลับหรือนอนเยอะผิดปกติ อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ไม่มีเรี่ยวมีแรง สนใจในเรื่องต่างๆลดน้อยลง เบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไร สูญเสียความมั่นใจในตัวเอง รู้สึกไร้ค่า และมักจะโทษอยู่ตัวเองอยู่บ่อยครั้งค่ะ ซึ่งผู้ที่ดูแลลูกๆหลานๆตลอดจนคนใกล้ชิด สามารถสังเกตอาการเหล่านี้ได้เลยนะคะ เพื่อไวต่อการคัดกรอง ประเมิน เข้าถึงบำบัดรักษาพยาบาล และดูแลช่วยผู้สูงอายุที่มีภาวะซึมเศร้าตามระดับความรุนแรงจากบุคลากรสุขภาพ ที่ร้อยเรียงนำเสนอผ่านภาษาที่เข้าใจได้ง่ายค่ะ เพื่อหวังสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกต่อการบำบัดดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะซึมเศร้า ที่สามารถบำบัดให้ดีขึ้นหรือหายจนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอีกครั้งค่ะ
ชอบเลยครับ นี่ถือว่าเป็นความรู้ดีๆ
ใช
ที่ทุก่คนไม่ควรมองข้ามนะอ่านไว้ศึกษาไว้นี่มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลยเผื่อวันหนึ่งเราต้องดูแลผู้สูงอายุในบ้านที่มีภาวะแบบนี้เราก็จะได้เข้าใจแล้วก็ตั้งรับได้อย่างถูกวิธีครับ
ใช่แล้วค่ะ อืม ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะก็มาจากสำนักพิมพ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นกันค่ะ เพื่อใครสนใจค่ะคุณอิฐก็ลองไปหามาอ่านกันได้ค่ะ
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคุณปลาภัทรามากๆนะครับ
โอ้โหยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยละค่ะ
ส่วนตอนนี้เวลาของข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที รวมถึงเราสองคนก็หมดลงแล้วขอลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ